นี่ก็ห้าม
อย่าไปแกล้งเขา
นี่ก็ไม่ได้
ปล่อย ปล่อยก่อน
นี่ก็กันไว้ เนาะ กอด แล้วนะ นี่แน่เจ้าปีศาจตาเดียว
ถ้าพูดถึงปีศาจสำหรับคนส่วนใหญ่ก็คงหนีไม่พ้นภาพน่ากลัวที่หาข้อพิสูจน์ไม่ได้แล้วนะ แต่สำหรับหลินปิงซึ่งถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทย ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงวันนี้หลินปิงเห็นปีศาจตาเดียวมาโดยตลอด จะมีเสียงแบบนี้ มีหน้าตาแบบนี้
ว้า ปิง ปิง ระวังลื่น
เห็นแบบนี้ อย่าคิดว่าปีศาจตาเดียวคือพี่จิ๊บนะคะ
นี่ไงกล้องถ่ายรูป
เพราะที่จริงพี่จิ๊บเป็นคนถ่ายรูปหนูตั้งแต่เกิดเลย
นี่
ถึงพี่จิ๊บจะมีอาวุธ คล้ายกับปีศาจตาเดียวก็เหอะ
เอาจริงนะ เอาจริง พี่เจฟเอาจริงนะน่ะ
อาวุธที่ว่านั่นที่จริงก็คือกล้องถ่ายภาพนั่นเอง เดี๋ยวคนเขาจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นอาวุธจริงๆซะนี่
มัน
อ๋อ
ลึกแล้ว
แต่ถ้าสำหรับหลินปิงแล้วจะถือว่า
ปลายขน
กล้องถ่ายภาพเป็นอาวุธก็ได้เหมือนกันนะ
ไม่ได้มุดเข้าไปข้างในเพราะว่ามดก็จะรู้เหมือนกันว่าเข้าไปก็ถ้า
ในช่วงที่หลินปิงเนี่ยอยู่บน บ่อหลินปิงก็พยายามที่จะเล่นกับพี่เปิ้ลนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ก็มี ท่านผู้ชมหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเปิดแฟลชนะครับทำให้หลินปิงเนี่ย ตกใจนะครับก็พยายามที่จะวิ่งหลบนะครับก็ในเรื่องของการใช้แฟลชเนี่ยก็หลินปิงค่อนข้างจะมีในเรื่องของผลกระทบนะครับซึ่งทำให้ หลินปิงเนี่ยตกใจนะครับแล้วก็ไม่อยากจะอยู่จุดนั้นทำให้หลินปิงเนี่ยวิ่งไปหลบในจุดหนึ่ง เราก็จะบอกกับนักท่องเที่ยวว่างดใช้แฟลชนะครับเพราะว่าแฟลชเนี่ยจะมีผลกระทบต่อหลินปิงเนื่องจากว่าถ้าหลินปิงเนี่ยถูกแฟลชมากๆเนี่ยอาจจะทำให้ตาบอดได้
เพราะลักษณะตาของแพนด้าเหมือนกับสัตว์ที่หากินกลางคืนทั่วไป คือมีความไวต่อแสง เมื่อต้องเจอกับแสงแรงๆ ในลักษณะของไฟแฟลชก็อาจทำให้เกิดอันตรายกับตาของพวกมันได้
เราเป็นห่วงความวุ่นวายที่จะเข้าไปกระทบ เราจะเป็นปราการ ซึ่งจะกางปีกปกป้องคือค่อนข้างจะแสดงอารมณ์ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าอย่างช่วงไหนที่เข้ามาถ่ายภาพอะไรเงี้ยเราจะดุทุกคน <laughs> ช่างภาพที่เข้ามาเขาจะรู้ว่าถ้าเปิดแฟลช คุณนายคนนี้จะออกมาอาละวาดอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นอารมณ์แบบนั้น
หากใครมาเยี่ยมหลินปิง หรือหลินหุยและช่วงที่สวนสัตว์เชียงใหม่แล้ว ก็คงจะได้เห็นการเตือนเรื่องการถ่ายรูปว่าให้งดใช้ไฟแฟลชอย่างเด็ดขาด
เด็ดขาดที่ไหนกันคะ หนูจำได้จริงๆนะ ว่าหนูก็ยังเจอแสงแบบนี้อยู่ตลอดเลยอะ เดี๋ยวแวบเดี๋ยวแวบ
รวมไปถึงงดส่งเสียงดังด้วยนะ เพราะแพนด้าเป็นสัตว์รักสันโดษ ตามธรรมชาตินั้นจะอยู่ในที่เงียบสงบ ถ้ามีเสียงดังแล้วก็จะทำให้แพนด้าหงุดหงิดได้ และถ้าแพนด้าหงุดหงิด อารมณ์เสียแล้วแล้วก็แพนด้าบางตัว ขอย้ำว่าบางตัวจะมีอาการแบบนี้
นั่นมันหนูเองนี่นา แต่ก็ใช่เลย หงุดหงิดจริงๆด้วย พอหงุดหงิดมากๆเข้า หันไปไหน ใครก็หายไปหมดเลย จนมาเจอปีศาจตาเดียว เขาจะอยู่ตามที่ต่างๆ ไม่ว่าหนูจะทำอะไร ตั้งแต่หนูมีสถานีโทรทัศน์เป็นของตัวเอง ดูสิคะ เขาหลอกหนูด้วย แต่งตัวเหมือนพี่ๆเลย
ครับหลินปิงก็ไปซ้ายก็ไม่ได้ขวาก็ไม่ได้เนี่ยก็หันไปมองก็ไปเจอปีศาจตาเดียว
แต่หนูก็รู้ว่า นี่คือ ปีศาจตาเดียวอยู่ดี
นั่นแหละ ตากล้องนั่นแหละทำอะไรฉันไม่ได้ดี
ปกติหนูก็ไม่สนใจเขาหรอก แต่วันนั้น
วันนี้หลินปิงเกียร์5แล้วเกียร์5ติดเทอร์โบ เกียร์5ติดเทอร์โบไปละลานกล้องอีก ไปละลานกล้องอีกนั่น <laughs> ไปละลานกล้องอีก <laughs> กับกล้อง
ที่จริง หนูกระโดดงับเล็กๆน้อยๆแบบนั้น ไม่เห็นต้องเป็นเรื่องใหญ่เลย แต่เชื่อไหมคะ เรื่องมัน กลับตาลปัตรไปหมด
ปีศาจตาเดียวนะครับหมายถึงอะไรเนี่ยก็คือเราทำงานเราอยู่กับหลินปิงเนี่ยเราพูดคุยกับเขาทุกวันเราก็จะเวลาจะเรียกชื่อหรือว่าจะอะไรกันเนี่ยก็คืออยากจะให้หลินปิงเนี่ยได้สื่อความหมายด้วยนะครับก็จะมีปีศาจตาเดียวนี่แหละที่จะต้องมาอยู่กับหลินปิงด้วยตั้งแต่เกิดเหมือนกันนะครับก็ต้องหาสรรพนามแทนด้วยนะครับปีศาจตาเดียวก็คือ กล้องนะครับช่างภาพซึ่งจะต้องวันๆก็คอยแต่จะจดจดจ้องจ้องอยู่ที่ตัวหลินปิงซึ่งก็คงจะทำให้หลินปิงเนี่ยเกิดความสงสัยเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะอะไรตัวอะไรกลมๆดำๆนะครับมี ซูมเข้าซูมออกเนี่ยมันก็จะเป็นเลนที่เขาก็อาจจะเห็นแล้วก็ให้ความสนใจนะครับทั้ง กล้องวิดีโอทั้งกล้องถ่ายรูปด้วยนะครับก็จะมีเลนเดียวเราก็เลย ให้ชื่อเข้าไปว่าเป็นปีศาจตาเดียววันหลังเนี่ยคุยกับหลินปิงหลินปิงก็จะได้รู้นะครับว่าปีศาจตาเดียวหมายถึงอะไรมาทำตาโตจ้องหลินปิงไม่พอยังทำส่งเสียงรบกวนปิงอีก
หนูโดน อบรมยา วเลย
ปีศาจตาเดียว
ส่วนปีศาจตาเดียว มีแฟนคลับแทน
เวลาที่เราเห็นเขาชอบจะไปเหมือนเล่นกล้องเหมือนมีความรู้สึกเหมือนเล่นกล้องนั่นก็คือเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ ข้างหลังกระจกที่เขา สัมผัสไม่ได้ เพราะนั้นคือถ้าเมื่อไหร่เขาดึงกล้องมาเล่นได้ เขาก็จะอ๋อจบไปเขาแค่รู้สึกว่าฉันยังไม่ได้นั้น ถ้าเขาได้เมื่อไหร่เขาก็จะจบในความสงสัยถูกไหมคะก็จะเล่นหมดอย่างเวลาเห็นมีตากล้องเข้ามาถ่ายเขาก็จะมีอุปกรณ์ที่รับเสียงก็จะเป็นขนขนเป็นไมค์ขนขนปุยปุยซึ่งอยากได้มากและไม่เคยได้เลยเพราะว่าตากล้องบอกว่าราคาแพงเซตหนึ่งก็จะมีแค่อันสองอันใช่ไหมคะแต่แบบขอเราก็เป็นหมอเนาะเราเห็นปิงอยากได้ขอได้ไหมขอเธออะไรเงี้ยไม่ได้ครับผมขอด้วยชีวิตไม่ได้ครับอะไรก็จะเป็นอย่างเดียวที่ก็อยากได้ปิงก็ยังไม่เคยเล่นอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะได้ของเล่นอย่างอื่นมาก็เป็นเรื่องของความสนใจกับสิ่งที่เคลื่อนไหวมากกว่า
ถึงหลินปิงจะหงุดหงิดไม่พอใจในปีศาจตาเดียวก็จริง แต่ปีศาจตาเดียวนี่เองที่ทำให้เราได้เห็นเรื่องใหญ่ในชีวิตของหลินปิง เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดเรื่องติดตามมาอีกมากมาย
หลังจากที่มันมีข่าวรายการของช่อง3วันใหม่ออกมาโอ้โหแบบแทบจะแย่เลยเรื่องโทรศัพท์วันนั้นนะต้องแก้ปัญหากันตลอดเวลา
หนูรู้แล้ว เรื่องนั้นเอง
ทำไมถึงแล้วแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายนะคะ กลับบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้ว